เปิดประวัติหมอกระต่าย จักษุแพทย์อนาคตไกล จบแพทย์เฉพาะทางถึง2สาขา วงการจักษุแพทย์สูญเสียครั้งสำคัญ หมอกระต่าย ถูกตำรวจคฝ.ขี่ดูคติชนตอนข้ามทางม้าลาย เผยประวัติเรียนจบเฉพาะทางถึง2สาขาสำหรับประวัติแพทย์หญิงวรารัตน์ สุภวัฒน์จริยากุล หรือหมอกระต่าย เกิดเมื่อวันที่ 24 มกราคม 2531 เป็นจักษุแพทย์ เช่นเดียวกับคุณพ่อ นายแพทย์อนิรุทธ ซึ่งมีลูกสาว2คน เป็นจักษุแพทย์ตามรอยคุณพ่อทั้งหมด โดยเรียนหมอมา 6 ปี จากนั้นเรียนจักษุวิทยาต่ออีก 3 ปี และเรียนเฉพาะทางสาขาย่อยทางจักษุต่ออีก ซึ่งจะเห็นได้ว่ากว่าจะผลิตหมอตาออกมาได้คนหนึ่ง โดยเฉพาะหมอตาที่เป็นสาขาเฉพาะทาง ใช้เวลาและความยากในการผลิตมากมาย กรณีน้องที่ถูกชนเสียชีวิตนี้ น้องเป็นหมอสาขาที่ขาดแคลน และเป็นหมอที่ตั้งใจเรียนสาขาย่อยถึง2สาขาในคนเดียวกัน ซึ่งจะสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยทางตาได้มาก ทั้งสาขาจอตา ที่ในประเทศมีประมาณ100คนเศษ และสาขาม่านตาอักเสบ ที่ในประเทศมีอยู่ไม่กี่สิบคน น่าจะไม่ถึง50คน ทั้งประเทศด้วยซ้ำไป